ท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เคยจำ คดีน้องชมพู่ได้ไหมครับ คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบ ที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ นะ ที่หายตัวไปจากบ้านแล้วก็ไปเจอเป็นศพ อยู่ บนดอยหรือบนเขาอะไรเนี่ย คดีนี้ผู้ที่ถูกสงสัยมากที่สุดก็คือ นายชัยพลวิภาหรือลุงพล แล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วม ที่ถูกฟ้องดำเนินคดีด้วยคือ ป้าแตน นี่ก็เป็นภรรยาของลุงพลนะครับคดีนี้ ยืดเยื้อมานานมาก2 ปี 3 ปี โดยศาลชั้นต้นนะตัดสินให้ลุงพลนะจำคุกเป็นเวลา20 ปี ส่วนป้าแตน คงจะรู้จักนะครับข่าวตอนนั้นดังมากป้าแตนนะเป็นเมียลุงพลหรือภรรยาลุงพลนั่นแหละ ตอนนั้นศาลชั้นต้นนะสั่งยกฟ้อง นะครับยกฟ้อง มาวันนี้ศาลอุทธรณ์ภาค 4ก็ได้นัดฟังคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค 4เนี่ยพิพากษาแก้จากที่ศาลชั้นต้นพิพากษาไว้ว่าจำคุก20 ปีเป็นจำคุก26 ปีนะครับเป็นจำคุก26 ปี และก็ให้ยกฟ้อง ป้าแตนเหมือนเดิม ในข้อหาที่ กระทำการอันประมาทพรากผู้เยาว์กระทำการอันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ประมาณนี้ ศาลอุทธรณ์ก็เลยพิพากษาจำคุกซะ26 ปี <laughs> งานให้ลุงพลงานงอกจาก20 ปีเป็น26 ปีอ่วมอรไทยไปเลย ทีนี้ก็ต้องดูว่า ต่อไปศาลฎีกาเขาจะพิพากษายังไง จะพิพากษายืนตามศาลชั้นอุทธรณ์ หรือจะพิพากษาแก้เป็นอย่างอื่น ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับคอยติดตามกันข่าวนี้ก็ ช่วงนั้นก็เป็นที่สนใจของชาวบ้านชาวช่องกันพอสมควร นะครับมีพวกที่ติดร่างแหเข้าไปมากมาย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ คอยติดตามครับคอยติดตามกันอย่าลืมการติดตามข่าวสารบ้านเมืองช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเราก็ไม่ค่อยดี ทั้งปัญหาชายแดนปัญหาพวกนักการเมืองบ้าๆบอๆนะก็เอา เราคนไทยก็ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเอาไว้อย่าให้พลาด นะครับ